เรายังโสดอยู่ไหมคะ
ก็
อ้าว
ไม่รู้ค่ะ
มีคนคุยมีคนคุย
มีคนคุย
มีคนคุย
คนคนนั้นชื่อเคนภูภูมิ
มีคนจีบ
มีคนเดียว
มีคนจีบอยู่คนเดียวตอนนี้
มีอยู่คนเดียวหนึ่งถ้วนไม่มีคู่แข่ง
อะไรยังไงกันดีกับคู่นี้ทำเอาชาวเน็ตลุ้นไปตามๆกันสำหรับสาวเอสเธอร์สุปรีย์ลีลา กับหนุ่มเคนภูภูมิ ที่ถูกจับตาเรื่องความสัมพันธ์ที่ค้างคา โดยล่าสุดสาวเอสเธอร์โดนสัมภาษณ์ถึงสถานะหัวใจตอนนี้ ด้านสาวเอสเธอร์บอกว่า พี่เขาน่ารักขึ้น ปรับตัวกันอยู่ค่ะ เขาเองดูเป็นผู้ใหญ่ขึ้น ถือว่าดีมากๆ เราเห็นถึงความพยายามจากเขาพอสมควร ขอเล่นตัวอีกนิดนึง ตอนนี้เกินครึ่งแล้วค่ะ คนอื่นน่าจะจีบไม่ได้แล้ว หนูบอกเขาว่าอะไรที่ดีก็รักษาไว้ เป็นให้ได้แบบเสมอต้นเสมอปลาย ขอดูกันยาวๆ โอกาสสุดท้ายแล้วนะ สถานะมีคนคุย มีคนเดียวหนึ่งถ้วน ไม่มีคู่แข่งค่ะ เห็นแบบนี้หนุ่มเคนถึงกับยิ้มแก้มปริอย่างผู้ชนะ อัพคลิปลงอินสตาแกรมส่วนตัว พร้อมระบุแคปชั่นว่าหนึ่งถ้วนไม่มีคู่แข่งยิ้มหวานเลยสิครับ หากย้อนกลับไปหลังจากที่เคยมีข่าวสาวเอสเธอร์ ออกมาประกาศขอพักใจลดความสัมพันธ์ 7 ปี กับหนุ่มเคนภูภูมิไปเมื่อปลายปีที่แล้วทำเอาหลายคนแอบช็อก เพราะกลัวที่จะเลิกลากันไปจริงๆ แต่งานนี้บอกเลยว่าฝ่ายชายไม่มียอมแพ้แน่นอน พร้อมกับออกมาพูดว่าผมจะจีบน้องใหม่ ใส่เกียร์เดินหน้าขอจีบใหม่อีกครั้ง เร่งทำคะแนนถี่ยิบ ขยันถ่ายคอนเทนต์ลงโซเชียลติดสาวเอสเธอร์ แต่งานนี้กลับโดนช็อต feel กลับซะงั้นทำเอาคนดูใจฟูและลุ้นไปตามๆกันค่ะ ว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้เริ่มมีสัญญาณที่ดีแล้วใช่ไหม ใครว่าอ่านหนังสือเล่มเดิมจะจบแบบเดิม
อยากกินเหรอ
บอกเลยว่าไม่จ้ะ เพราะครั้งนี้ต้องดีกว่าเดิมแน่นอน
เอาดิ
ไม่เอาละ
เอาเอาทำไมอ่ะ
ก็น้องไม่กินด้วยอ่ะ
เอาเออเอามาก็ได้เอามาก็ได้กินด้วยมา
จริงเหรอ
อืม
ทั้งนักข่าวแฟนคลับ และคนทั่วไป ชงแรงรอลุ้นให้กลับมาคบกันขนาดนี้ มีหรือที่หนุ่มเคนจะยอมถอยง่ายๆ ตื้อเท่านั้นที่ครองโลก เอาใจช่วยให้หนุ่มเคนภูภูมิกันด้วยนะคะ ถึงแม้ว่าจะโดนน้องแกล้งฉ่ำแบบไม่พักเลยก็ตาม ดั่งคำคมที่เขาว่ากันว่า น้ำหยดลงหินทุกวัน หินใจอ่อน คนคู่กันแล้วย่อมไม่แคล้วกันแน่นอนค่ะ